สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด ลาบนกเป็ดค่ะ นกเป็ดไปซื้อมาตลาดขายของป่าค่ะพี่น้อง พ่อก็เลยซื้อมา คิดอยากกินลาบว่าซั่นเห็นเพิ่นขาย เพิ่นเฮ็ดเป็นโตมาแล้วค่ะเพิ่นอัดช่องแข็งมาอัดฟิตมาค่ะ เอาใส่หนังเนื้อมันแล้วก็ทุบกระเทียมใส่เป็นหัว มันจะได้หอมค่ะ เอาเกลือใส่น้ำได้พี่น้องสูตรนี้ค่ะ คั่วใส่เกลือพร้อมค่ะ รสชาติมันสิได้กลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวคั่วจักบาดกันค่ะคั่วจนมันแห้งค่อยไปปรุงเครื่องค่ะ อันนี้เป็นนกเป็ด แดงเด้อพี่น้อง นกเป็ดมันสิมีสองพันธุ์ค่ะสองแบบนกเป็ดก้ากับนกเป็ดแดงอันนี้นกเป็ดแดงตัวน้อยๆค่ะนกเป็ดก้ามันสิตัวใหญ่ คั่วสุกแล้วบัดนี้พี่น้อง ใส่บักนาวก่อนค่ะ ใส่มะนาวมีเครื่องปรุงเฮาค่ะ ผักกินกับเฮา ใส่ถั่วลิสงพร้อมค่ะ จวดๆมัน
ครับ ลาบเป็ดนำกันมื้อเนี่ย แซ่บๆ บ่แม่นเป็ด
ลาบนกเป็ด
บ่แม่นหากินง่ายๆบ่แม่นเป็ดธรรมดาดิ นกเป็ดผู้นี้ นี่เห็นบ่
ซื้อมาตลาดเบ่งจานค่ะ ตลาดลาวขายของป่า
บ่แม่นกินได้กินง่ายๆดิพี่น้องตัวสิได้กินนี่บ่ได้ไปหาเอาดิ ซื้อเอา เอาเสร็จละ ที่ผงเฮาเด้
เอาพริกลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่กินฝีมืออ้ายค่ะ อ้ายเฮ็ดให้กิน ใส่หลายๆมันเค็มได้พอใหญ่ ของนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ
นะ
ใส่หลายแซ่บหลายพอแล้ว
สังเกตบางคนหัวรถพี่น้อง จะไหลแห้งดก
เอาคนมันนะคะ ถั่วลิสงลงไปค่ะ
นั่นเห็นว่า แต่แมงวันก็ยังอยาก
พี่น้อง แซ่บบ่ค่ะ เอาบัดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
สอนมาลองมึงดูบัน
แซ่บๆ
สอนนี่ใส่
เป็นไงแซ่บแล้วไป
โอ้ย สุดยอด
ไปบัดนี้พี่น้อง
ขาดหมักน้ำหน่อยนึง
กินนำกันแซ่บๆค่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะบัดแซ่บๆน้ำกันค่ะ แซ่บๆสามคนค่ะมื้อน่ะมากับคุณยายเอากินแม่
มาบัดพี่น้องมา
แซ่บๆค่ะ
พูดน่ะ ของหวานกับปิดตาแซ่บเป็นยัง
กัด
อย่างจึงครึ่ง
เนี่ยปะเขือไม่ๆอยู่ต้นก็มีเด้อพี่น้อง
เอา
เนี่ย สดจากต้นบ่ต้องล้างพี่น้องเซ็ตเอา
เอาเลยพี่น้อง
มื้อนี้กินอาหารของสูงค่ะ
แซ่บ
บ่สูงบันไดดอกเพียงค้อนนี่ล่ะ ตอนนี้ไป
ตอนไว้แล้ว
ตอนนี้ไว้แล้ว
เดี๋ยวมันสดเนาะ
สดกับพริก
มื้อนี้พ่อครัวปรุงนี่มื้อน่ะ มันหลายแท้บัดน่ะ แขกบ่ได้รับเชิญพี่น้อง แมงวันมันก็สิแซ่บดีเนาะ มันค่อยสิมา เป็นแต่หวานเนาะของพี่ก็
หวาน
แดงจึ้งครึ่ง
ไปจุกเนาะ
<laughs> ผักเกษตรนี่พี่น้อง ผักเกษตร ได้สิกินมื้อน่ะ กินแน่ยายนัก ผักเกษตร แม่นแนวกินกับลาบบ่ล่ะกินได้เบิดแล้วเนาะ ย้อนมันออก
เพิ่นไม่ได้กินเพิ่น
หาเที่ยว หาเลาะ
เที่ยวปลา เที่ยวปลา ผักเกษตร กินกับลาบเป็ด
แก้วยายบ่มีบ่ แก้วยาย
แก้วปลาแดกนั่นเนาะ
ลาบนะมันแก้วนี่มัน
เอาบ่แก้วปลาแดก
คุยคุย
เอาอยู่
คุย
คุยบ่ได้หลายปานจำนี่
คุยยังเสีย น้อง
อีกแล้ว
นี่อะไร เจ้ามังดาพี่น้องเจ้าปลาร้าแมงดา หอม ขึ้นมายังบ่เซาไออยู่ว่ะ <laughs>
คุยประแดกดีแท้มาพริกนะ
หวานปะ
หวาน
หวานพริกสุกน่ะไม่หวานยังไง มันม่วงสุกกันยังหวาน
น้ำกินมันจะแซ่บ
เอาไปย้ำอ่ะ
มันน่าหลายจัง มันคือน้ำไผ่
น้ำ โอ้ยังก็บ่ได้บอกคัดจะหาย บ่ได้บอกแล้วบ่แล้วบ่ได้กินความ ไผ
โอ้ยมะเขือขึ้นพี่น้อง
โอ้
ขึ้นจอนค่อย
มันยังไงมีบ่กินไปกินน้อยหน่อย
อันนั้นมะเขือพลอย มันแบบนี้ค่ะ
เอ้ย ตั้งกินของหวานไปก็ได้
เอาใกล้จะเจาะ เขาเอ็ม
เขาอิ่มกินสีดอก
ม่วน
ไปจี้เข้าแล้วเราห้ามเข้านำบ่
ห้ามข้อนำจ้ะ ห้ามข้อนำ
อ๋อ อย่างที่กันเลยเดี๋ยวเราบ่เห็นตอนมาพริกหาม หน่วยงามหลายว่าสิซื้อมาเอาแนวพี่น้อง บ่ได้เอาซ้ำดอกกินประจำ เป็นแต่แซ่บ
บ่ได้รับเชิญพี่น้อง ยังวันก็ได้ จากมาแต่ใส่ถือกินมาหลดถือกินน้ำกินแน่บ่ได้
ขาดอยู่อย่างหนึ่งครับ
มื้อนี้มันบ่ล้มพี่น้อง อึ้งตึงอยู่บัดน่ะอุตส่าห์ว่ามันกินเย็นๆหลังบ้านว่าซั่น คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้ที่นี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าว
มานามากินลาบไก่น้ำกันเด้อ นี่กินลาบเป็ดไปก่อนนกเป็ด บ่ได้กินง่ายๆ